สวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่อง Kosol Channel กับรีวิวสดๆนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวอัปเดตเครื่องนะครับกรองฝุ่นนะเครื่องฟอกอากาศนั่นแหละนะครับ ก็เป็นรุ่นนี้เลยนะครับ JD นะครับ ซื้ออันนี้คือซื้อมาได้ 2 ปี นะครับ ปี 2 ปีนั่นแหละนะครับ วันนี้ก็เลยหยิบมา ใช้อีกครั้งหนึ่ง นะตอนนี้สภาพอากาศ มัน ไม่ไหวจริงๆนะครับภาพฝุ่น PM เยอะมากก็เลยหยิบมาเพราะว่าไม่ได้ใช้นานแล้วนะครับต้องเอามาใช้ละนะครับ ถามว่าใช้ดีไหมเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นะฮะ แล้วก็ ดูวิธีการเปิดนะครับ นะอันนี้คือไปเขาเรียกว่ารูปลักษณ์เนาะเดี๋ยวผมเสียบไปรอดนะข้างหลังก็เป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้ ก็เป็นเครื่องที่ เล็กพอดีพอดีนะไม่ได้เกินไปนะครับ ประมาณ อันนี้ดูสองผม ประมาณ 60 เซนนะครับ 50-60 เซนนะครับ ความสูงนะครับ ความกว้างประมาณ 30 เซน นะ ก็เปิดง่ายๆเลยก็ตรงนี้นะครับ นี่ ไอ้กองฝุ่นนี่ ตรงนี้นะครับ เราจะตั้งเวลาก็ได้นะ มีเวลามีรีโมทด้วยนะที่รีโมทผมมาวางไว้ที่บน ยังไม่ได้ใส่ถ่านนะครับ แต่อันนี้คือบท แต่ถ้าจะเอาแบบ เวลาเรานอนไม่ให้มีเสียงมากมายก็ตัวนี้ก็ได้ ก็เสียงก็จะเบา นะครับ แต่ถ้าเราอยาก ให้ใช้ให้เต็มที่ ก็ตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวรีโมทตัวนี้ก็ได้ เร่งความเร็วขึ้นกว่าเดิม นะครับ ก็ประมาณนี้ นะ แต่ถ้าไม่แน่ใจนะว่าเดี๋ยวน่าจะเป็นตั้งเวลาล็อกแล้วนะครับไม่แน่ใจเดี๋ยวผมจะถ้าใครอยากสอบถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาถามแล้วกัน นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็มี3ลำดับเลยครับ แบบ สลีปนะครับคือนอนเวลาเรานอนไม่ให้เสียงมากมายก็ค่อยฟอกอากาศไปเรื่อยๆ นะครับหรือจะใช้เต็มที่แอร์ ไปเลย แต่ถ้าเราใช้ระดับที่เร็วๆรีมูฟเลยนะครับต้องตรงนี้ นะครับ ก็รุ่นนี้ก็ตอนนี้ในตลาดมีหลายรุ่นมากเลยนะครับ ราคาเป็นหมื่นๆแต่นี้ผมซื้อมาแค่พันกว่าบาท นะพันกว่าบาทเองนะครับถามว่าฟอกดีไหมที่ผมมาลองเทส วันสองวันที่ผ่านมาก็ถือว่าโอเคนะทุกคนนะครับแต่ข้อเสียอย่างเดียวมันไม่มี วัดค่าเนาะแต่ที่ผม ลองตั้งค่าในแอปเนี่ยมันก็โอเคนะครับมันก็โอเคคือ ค่าลดหรือเปล่านะครับเราหายใจสะดวกหรือเปล่านะครับจริงๆค่าฝุ่น PM เยอะมากนะ วันก่อนนี่800กว่านะครับผมก็เลย เปิดแอร์ฟอกกรองอากาศด้วยแล้วก็ พ่วงกับเปิดเครื่องฟอกอากาศมันก็ทำให้การระบบหายใจของเราไม่ฝืดอะไรมากมาย แต่เราวัดไม่ได้เฉยแต่ผมมาวัดในบ้านลดลงนะครับลดลงเป็นครึ่งหนึ่งนะครับ เนาะ โอเคถ้าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาถามได้ในต่อในคอมเมนต์แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็เพียงแค่นี้ขอ ก่อนทิ้งท้ายก็ขอให้ทุกคนเนี่ยดูแลสุขภาพด้วยกันนะครับว่าตอนนี้อากาศก็ หนักเหมือนกันในภาคเหนือนะครับ ตอนนี้เพียงแค่นี้นะฮะสวัสดีครับ